สวัสดีค่ะทุกคนบัว ByBuaDiary นะคะ วันนี้บัวจะมารีวิวที่พักหัวหินกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปเลย
โอเค ลงรถไฟหัวหินมาแล้ว เรากำลังจะไปที่พักหัวหินเทอร์มินอล ก็ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ตรงข้ามกับสถานีรถไฟเลย ทางไปมันก็จะไกลนิดนึงนะ นั่งวินคนละ 40 บาท ซอยมาที่พักจะอยู่ทางซ้ายมือนะ มันก็จะมีสระว่ายน้ำ บัวลืมไปแล้วว่าสระว่ายน้ำปิดกี่โมง แต่ว่าให้ใส่ชุดว่ายน้ำลงเท่านั้นนะ ชุดธรรมดาลงไม่ได้ เวลาเช็คอินของที่นี่ก็คือบ่าย 2เป็นต้นไป เช็คเอาท์ตอนเที่ยงนะ อันนี้คือทางที่จะเข้าไปในตัวห้องพักที่พัก เข้ามาซ้ายมือก็จะเจอลิฟต์นะของเราอยู่ชั้น 4 ลิฟต์ก็สะอาดมาก อันนี้บัวคิดว่าน่าจะเป็นตึกใหม่นะ ทางเดินที่จะเข้าห้องก็คือสะอาดแบบมันดูโล่งตาดี เข้ามานะทุกคนก็คือจะมีสวิตช์ไฟอยู่ตรงด้านซ้ายมือ อันนี้จะเป็นชั้นวางของนะ ถ้าใครมีของเยอะๆก็สามารถวางได้เนาะ แล้วก็จะมีกุญแจ มีตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าคือใหญ่มาก แล้วมันก็จะมีกระจกคือบานใหญ่มากดูได้ทั้งตัวเลย ตู้เสื้อผ้าก็คือสามารถใส่เสื้อผ้าได้หลายคนนะ มันใหญ่มาก ก็ห้องจะรกๆนิดนึงนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ มันก็จะเลอะนิดหน่อยเพราะว่าบัวใช้ไปแล้ว วันนี้จะเช็คเอาท์แล้ว ก็จะมีอ่างล้างหน้า มีชักโครก มีถังขยะ ประตูก็บานเดียว แบบนี้นะ มันเปิดเข้าไปได้กว้างถึงข้างในเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนอาบน้ำนะ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ เครื่องทำน้ำอุ่นมันอุ่นมากเลยทุกคน อุ่นจนร้อนน่ะ ก็ปรับเอาได้นะ อันนี้จะเป็นน้ำเนาะ คือโบดูรีวิวมา เขาบอกว่าน้ำไหลไม่ค่อยแรง แต่โบรู้สึกว่ามันก็โอเคนะ อันนั้นคือเปิดสุดแล้วนะ มันก็ได้นะ มันอาบได้สบายเลย ด้านหลังตรงนี้จะเป็นสวิตช์ไฟห้องน้ำ โซนตรงนี้จะเป็นเหมือนโต๊ะทำงานก็ได้ เอาไว้แต่งหน้า เอาไว้ทำอะไรเงี้ยได้หมดเลย มีลิ้นชักให้นะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งให้เหมือนกัน แต่บัวเอาไปตากผ้าอยู่ อันนี้เป็นทีวีนะ คือดูได้ ช่องก็อาจจะไม่ได้มีเยอะ แต่บัวคิดว่ามันต่ำไปนิดนึง แล้วก็จะมีตู้เย็นให้นะ ถ้าใครอยากจะซื้อของอะไรมาใส่ก็โอเค มีผ้าเช็ดตัวให้2ผืน มีปลั๊กไฟให้2ด้าน แล้วก็มีสวิตช์ไฟด้วย จะได้ไม่ต้องลุกไปปิดเนาะตอนกลางคืน แล้วก็เตียงนอนก็นิ่มดี เราจะพาออกไปดูข้างนอกนะ บัว proud to present เลย คือวิวมันดีมากๆ แบบว่า ทุกคนดู วิวคือเห็นภูเขาอะ แล้วมันก็กว้าง มีซิงค์ ล้างจานให้ ตรงพื้นที่ระเบียงมันก็ให้มาเยอะดีนะ ทุกอย่างนี้โบว่าคิดว่าคุ้มมาก เราจะมาพูดถึงร้านอาหารนะ ร้านอาหารร้านนี้อร่อยมาก จะอยู่ตรงทางเข้า เนี่ย อยู่ตรงข้ามกับป้ายนี้เลย ก็คือร้าน ครัวคุณกี้นะ คือพี่เขาน่ารักมาก แบบว่า พี่เขาชวนคุยแล้วก็ทำอาหารอร่อยมากแล้วให้เยอะมากๆทุกคน
โดยสรุปอะบัวคิดว่าที่หัวหินเทอร์มินอลอะ คือแบบว่าดีมากๆ บัวได้มาในราคา 404 บาท 55 สตางค์เท่านั้นนะทุกคน ข้อดีเนี่ยบัวคิดว่าราคาถูกสะอาด เงียบสงบ ไม่ได้มีอะไรมาพลุกพล่านเลย มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ค่ะ อย่างเช่น ยาสระผมสบู่ ทิชชู่ แก้วน้ำ ซิงค์ล้างจาน ผ้าเช็ดตัว มีร้านอาหารที่อร่อย เป็นร้านอาหารตามสั่งธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าอร่อยถูกแล้วก็ให้เยอะอยู่ข้างหน้าที่พักเลย ส่วนข้อเสียเนี่ยบัวรู้สึกว่ามันเข้าซอยไปลึกมากๆ มันไกล ทีวีอาจจะต่ำไปนิดนึงค่ะ บัวรู้สึกว่ามันต้องนอนแบบนี้ แล้วตาก็จะแบบ บัวคิดว่ามันก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรแล้วนะ เพราะว่ากับราคาที่บัวได้มา 400 บาทอะทุกคน มันคุ้มมากๆ แต่ว่า อาจจะติดเรื่องแค่ว่ามันเข้าซอยมาไกลนิดนึง แต่โดยรวมแล้วมันโอเค มันสะอาดมากๆ ห้องที่บัวเลือกนะคะ จะเป็นห้อง Deluxe Studio นะคะ น่าจะเป็นตึกใหม่นะ ถ้าบัวเดาไม่ผิดนะ เพราะว่าทุกอย่างมันดูใหม่มาก มีค่ามัดจำกุญแจ 200 บาทนะคะ ในวันเช็คอินเนาะ พอเราเช็คเอาท์ออกมาเนี่ย เขาก็จะให้เงิน 200 บาทนั้นนะคืนมาให้กับเรานะคะ บัวคิดว่าหัวหินเทอร์มินอลเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับใครหลายๆคนที่ อยากหาห้องพักถูกและดี ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนตัดสินใจกันง่ายขึ้นนะ ถ้าคลิปนี้บัวพูดงงหรือว่าอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลย หรือว่า ทักมาใน Instagram บัวเลยก็ได้นะคะ บัวมีลิงก์ Instagram ของบัวไว้อยู่ใน description นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปให้บัวด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้บัวในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย